สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก นะครับ พฤศจิกายนปีหกหกวันนี้ก็ พาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับนอกสถานที่มาทำบุญนะครับ จะลงแนวทางฮานอยให้ด้วยนะครับเนาะแนวทางฮานอย นี่มา ทำบุญนะครับที่วัด อะไรครับ วัดอะไรนะน้องนนท์
มีสมุดจีน
น้องนนท์วัดอะไรนะ
ศูนย์สมุดจีน
คุณสมุทรจีน
อ๋อคุณสมุทรจีนนะครับเนาะพานนท์มาเที่ยวมาทำบุญ นนท์อยากมานะครับเนาะก็เดี๋ยวลงแนวทางให้นะครับสำหรับเป็นคอฮานอย ลงให้นะครับเนาะก็ชมวิวธรรมชาติไปด้วยกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ลมพัดเย็นดีมากนะครับลมพัดอากาศเย็นดีมากเลย ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับเนาะ <laughs> ไม่เคยมาก่อนเลยครั้งแรก เป็นวัดกลางน้ำนะครับ เป็นวัดกลางน้ำ ใช่ไหมน้องนนท์ ใช่อยู่กลางน้ำไหม ลมพัดเย็นดีมาก ขับรถมาก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับประมาณสิบกว่าโล จากบ้านพักนะครับ
เดินไป
อันนี้ริมน้ำรอบๆรอบๆวัดนะครับนี่รอบๆวัด เดี๋ยวลองไปดูข้างในนะครับว่ามีอะไร ก็ส่วนแนวทางที่ลงให้นะครับลงให้แนวทางฮานอยสำหรับคอฮานอยนะครับ ก็จะมาเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะ ไปน้องนนท์เดินข้างในปะ มีต้นอะไรน้องนนท์เนี่ย ต้นอะไร รู้จักไหม
เขาไปทางนู้นไหม
อยู่กลางน้ำนะครับทั้งหมดที่กลางน้ำทั้งนั้นเลย มีศาลามี หลายอย่างนะครับเนาะมีรูปปั้นด้วย
พ่อเดินเลยก่อนเลย
นนน่ะนนน่ะนนนำหน้าพ่อ
ไปนนเดินไปเดินไปลูกไป สวยงามนะครับเนาะสวยงาม
ดูเดินดูด้วยต้นดูด้วย
แต่ก็อยู่ระหว่างก่อสร้างหรือเปล่าครับดูแล้วน่าจะอยู่ระหว่างก่อสร้างใช่ไหม
สร้างมานานแล้ว
สร้างมานานแต่คล้ายๆแบบ
สร้างมานานแล้ว
คล้ายๆแบบ ต่อเติมขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะดูจากการดูจากการทำ
บันไดมันขึ้นได้ไหม
ทั่วดูพื้นที่ทั่วไปบันไดเดินได้เดินได้
นานจะไม่สัตว์มาก โอ้โห
อยู่ทะเลอันนี้คือทะเลนะครับอยู่อำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับ สวยงาม น้องนนท์ เลี้ยวเลี้ยวฝาก่อนดิเลี้ยวฝาก่อน
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ดูแมลงปอดิเต็มเลยเห็นไหมแมลงปอไหม
มีแมลงปอด้วย
แมลงปอเต็มเลย ไปขวาไปขวาโน่น
เลี้ยวฝาสิเลี้ยวฝาไปดูสิมีอะไรบ้าง เดินระวังนะ
อืม อืม ระวังตกระวังตก
โอ้ยน้ำน้องนนท์
น้องนนท์พระเจ้า
ปิดสิบแปดนาฬิกานะครับ <laughs> ป้ายเดิมป้ายเก่านะครับเนาะ แต่ก่อนมาทางเรือนะครับที่จะมาต้องอาศัยเรือนั่งเรือมานะครับเนาะแต่ทุกวันนี้มีถนนเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับเนาะมีถนนเข้ามา ถนนแต่ยังไม่เสร็จดีนะครับเนาะแต่ก็วิ่งได้ รถยนต์วิ่งได้ รถมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งได้นะครับเนาะ เย็นดีไหมน้องนนท์
เย็น ชนะ
เย็นดี
พระเจ้า
พญาพิชัย
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้พระเจ้าตัดสิน
พญาพิชัยท่านพ่อพญาพิชัย เย็นดีอะ สวยงามมากนะครับเนาะ ถ้าสะท้อนแสง ที่นี่เย็นดีแน่นอนนะครับเนาะเย็นดีมาก ฮะ อะไรนะ เชี่ยวชาญอินเตอร์ที่อู้ภาษาเชี่ยวชาญมาทำนี้ที่นี่ไว้เหรอ
เนื้อที่
เชี่ยวชาญก็อยู่ใกล้เราเนี่ย
ไปสี่หา
อยู่ใกล้ซิก เชี่ยวชาญอินดัสทรี ป้ายเดินไป โอ้เย็นดีมากเลยน้องนนท์ สำหรับแนวทางฮานอยนี่ลงให้ ลงให้นะครับลงให้ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับแนวทางฮานอย ของวันที่ยี่สิบหกครับเนาะ วันวันนี้วันอาทิตย์นะครับนี่วันอาทิตย์ แล้วก็อีกแนวทางหนึ่งก็ เซียนทวีนะครับเนาะที่ผมเคยให้ไลน์ไว้ก็ไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลยนะครับ สำหรับ
เอา
สำหรับ
รองเท้า
สำหรับแนวทางของเซียนทวีก็เบอร์ไลน์ที่ผมให้ไปนะครับเนาะก็ ไลน์ไปขอส่วนตัวได้ หรือใครแนวทางของบ่าวสารคามก็ลงให้ในคลิปนะครับ ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับแนวทางเหมือนเดิม ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม อืม มีใครมาเช็ดเนาะ เปิดหน้าต่างไว้ลมมันพัดเข้ามีขี้ฝุ่นมีอะไรมั่งนะครับเนาะมีขี้ฝุ่นมีอะไรมั่ง
ตรงตรงนี้เย็นมากเลย
หืม
ตรงนี้เย็นมากเลยเห็นเรือด้วย
มีเรือเห็นไหมเรือมาเห็นไหมเรือน้องนนท์เห็นเรือไหม
เดี๋ยว เห็น
เรือนั่นแหละนี่เรือที่พ่อที่พ่อพูดเมื่อกี้
เห็น เห็นก่อนพ่อ
อ๋อเราเห็นก่อนพ่ออีกเหรอ สมัยก่อนมาทางเรือนะครับเพิ่งตอนนี้มาทำถนนได้ แต่ยังไม่เสร็จดีนะครับถนนถ้าใครจะมานะครับเนาะ ยังไม่เสร็จดี แต่ก็มาได้นะครับมาได้
ทำไมเขาขี่มาคนเดียวอ่ะ
เขามาหา
ไม่มีใครนั่งด้วย
มาหาปลาหรือเปล่า
เพราะเขามาหาปลา
หาปลาหรือเปล่า เดี๋ยวพ่อไหว้พระก่อนนะ คุณไหว้พระไหม อากาศดีมากนะครับลมพัดเย็นดีอยู่ริมทะเล พื้นที่นี้ติดทะเลนะครับเนาะ ใครนึกภาพไม่ออกก็คล้ายๆกับ คล้ายๆกับสถานการณ์ตากอากาศบางปูนะครับดูแล้วริมทะเลคล้ายๆกันลมพัดเย็นดีนะครับเนาะ มองเห็นเรือด้วยนะครับ เห็นเรือวิ่งไกลๆครับเนาะมีใครมองเห็นไหม บรรยากาศดีมากเลยนะครับดีมากสุดยอดมาก ชอบมากนะครับ ลมพัดเย็นๆ ริมทะเลอย่างนี้นวลชอบไหม หืม
มีเรือ
อะ
ใหญ่ด้วยไกลๆ
เห็น
สองลำเลยเรือใหญ่
ใช่ไหม
สองลำ
สอง สองลำเลย
สามสี่
เยอะเลยเหรอ
สี่
อ่าเดินไป
อยู่ไกล
อืม มีกี่ลำนะ มี
สี่
สี่เหรอ
ใช่
พ่อเห็นแค่สามเอง
ไหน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 สาม
อะไรนะ
ไหนสาม ไหนสามพ่อ
สามพ่อมองเห็นสามอ่ะ
ไหน ห้าแล้วห้าแล้ว
เดินไปเดินไป
ห้าแล้ว
ดูที่มีอะไร ลมพัดเย็นดีจังเลยชอบไหมอย่างเงี้ย ชอบไหม
ไปทางไหนก่อน
ชอบไหมลมพัดเย็นๆ
ไปไปหนึ่ง
เดินทางนี้ไม่ได้แล้วนนท์สุดแล้วเหรอ สุดแล้วเหรอ
แล้วสุดตรงนี้
อ๋อสุดแค่นี้ ชอบบรรยากาศเย็นๆอย่างนี้มากเลย เย็นดีเย็นดีสูดอากาศบริสุทธิ์ ไม่หาสูดอากาศละผ้าปิดจมูกเลย โอเค สะพานเส้นสุดแค่นี้
นู่นมีนกด้วย
มีนกด้วยเหรอ
แต่นู่นน่ะเกาะอยู่
อืมเกาะเลย
มีนกที่ขึ้นกินปลา
เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวขึ้นโพยให้นะครับเนาะใครสำหรับกอฮานอยฝากไว้ที่นะครับเป็นคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ